www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีชาว Good Shape Save Cost นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงเทปพิเศษเทปที่ 2 แล้วนะครับ คราวนี้แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนของเราเนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้โห มีประสบการณ์แบบเข้มข้นมากๆ หลากหลายวิธีการของการลดน้ำหนักเนี่ยเธอผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเธอมีข้อมูลที่จะเอามาแนะนำน่าจะทำให้สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ หลายๆ คนที่อาจจะใจร้อนเนี่ยนะครับพอฟังข้อมูลแล้วหรือว่าฟังคำแนะนำจากเธอท่านนี้แล้วเนี่ยนะครับรับรองว่าจะมานั่งคิดดูอีกที แล้วก็ใจเย็นๆกับเรื่องของการลดน้ำหนักหรือว่าการดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไปพบกับเธอเลยดีกว่าครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณพึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงเป๊ะไหมเป๊ะไหมนี่ โอ้แล้วมีท่าด้วยนะ โอ้ยอย่างนี้เลย
ทำหน้าผอม
โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ ตอนนี้กำลังดูเป๊ะเวอร์เลยทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้ไปดูก่อนดีกว่าครับว่า before ครับ before ก่อนที่จะเช้งขนาดนี้เป๊ะขนาดนี้เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างอ่ะลองไปดูครับโจ๊ะ อ่ะคุณพึ่งครับ
ค่ะ
เริ่มต้นกันเลยดีกว่าอ้วนตอนไหน
ค่ะ basic เลยมันก็จะเหมือนกับเด็กทั่วไปที่เวลาพอเริ่มเข้าวัยสาว
ครับ
ด้วยสรีระมันก็จะเริ่มอวบขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ เออเออ
แต่ตัวเราเนี่ยเราอวบมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะคะก็คือเหมือนอยู่ในครอบครัวคนจีน
อืม อืม
คนจีนเขาจะเชื่อว่าเลี้ยงลูกให้อ้วน
ครับ
จะดี
อ่า
น่ารักตอนนั้นเนี่ยอายุสักประมาณ16
ครับ
ใช่ไหมคะ16เนี่ยน้ำหนักประมาณ65กิโลสูงประมาณ154ไม่เกิน155ค่ะ
สูง โอ้โอเค get แล้ว
ค่ะ
get แล้ว
<laughs> มัน
ผมเริ่มเห็นแล้วว่าเออโอเคโอเคมันจะออกมาด้านไหนโอเคเข้าใจเข้าใจ
เริ่มเป็นถังเบียร์น้อยๆมันจะเริ่มเป็นถังเบียร์น้อยๆนะคะ
อ่ะฮะ ฮะผมต้องขอหยอดนิดนึงนะฮะคุณพึ่งเนี่ยตอนที่มาพูดคุยกับเราหรือว่าส่งอีเมลเข้ามาเล่าให้เราฟังมาเป็นยุคครับเออเป็นยุคสมัยฮะนี่ก็จะมีเป็นยุคแรกเริ่ม
นั้นนะคะ
ยุคมืด ยุคกลางอะไรโอ้โหมีแบบ
ยุคค้นพบ
เออคนพบยุคตาสว่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมีเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราเริ่มเข้าสู่ยุคแรกยุคอาหารเสริม
ยุคอาหารเสริม
<laughs> ครับผม
ค่ะก็คือเขาจะวางโปรแกรมมาให้เราเป็นเซต
อืม
มาเป็นเซตเลยแล้วก็จะมีกระปุกโปรตีนกระปุกใหญ่ๆรสชาติแย่มาก
อืม ครับผม ครับผมเออ
<laughs> มันเหมือนกินหญ้าแห้ง
อ๋อ
<laughs> ให้ทานเป็นเช้ากับเย็น
ครับผม ครับผม
แล้วก็ช่วงเที่ยงเนี่ยก็อยากจะทานอะไรก็ทาน นะคะไม่ได้ห้ามทีนี้ระหว่างวัน
อืม ครับ
นะคะก็จะมีชาซึ่งเขาบอกว่าเป็นชาระบายด้วยความที่แม่เขาก็อยากให้เราได้ผลเร็ว
ครับ
เขาก็เลยเริ่มช่วยเราคุมอาหาร ลดครั้งแรกจากการทานอาหารเสริมเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ได้จาก 65 กิโล
อืม
ลงมาเหลือ 55 กิโล
10โล
10 กิโลภายในประมาณ
10 กิโล
3-4 เดือน ก็เลยพอถึงวันนี้เราเลยไม่รู้ไงคะว่าไอสิ่งที่มันได้มาเนี่ยมันได้จากไอเรื่องการเราที่ปรับกินหรือเพราะอาหารเสริม
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่ลงเลยค่ะ
แล้ว
ปีถึงปีครึ่งค่ะ
ปีถึงปีครึ่งแล้วเราต้องกินไอ้ผงอะไรนี้ไปเรื่อยๆป่ะ
ไม่ค่ะไม่
อ๋อก็หยุดอยู่แค่นั้นอืม
ก็หยุดอยู่แค่นั้นค่ะแต่ว่าแม่ยังคง step ให้เราทานเท่านี้
อืม
แต่เราเองก็ทานเหมือนกระเพาะเราชินนะคะว่าทานเท่านี้เราก็เลยทานเท่านี้
ครับผม อืม
จากน้องนางบ้านนา
ครับผม
เข้ามาเรียนต่อในเมืองกรุง ก็เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยที่ในกรุงเทพ
ครับ ครับผม
แล้วด้วยยูนิฟอร์มมหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยเป็นไซส์
ครับ
S มี 2S และมี
2S
3S
เฮ้ยอุ๊ย
ที่กระดุมเริ่ม
เล็กอย่างนั้นเลยเหรอ
เล็กเล็กปิปิ
จากที่เคยใส่ L หรือ L ปลายๆ
ตอนนั้นพอลดลงมาเนี่ยจะเหลือประมาณ M แต่ว่าพอเข้ามาในกรุงเทพปุ๊บเรากลับกลายเป็นว่าเราก็ยังเป็นคนตัวใหญ่ในกลุ่มเพื่อนยุคมืดละ
ก้าวสู่ยุคมืดเลยโอ้ตายละท่านผู้ชม
ถูกต้องเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกระแสการลดน้ำหนักเนี่ยมันไปในทางที่ต้องหาคุณหมอทานยาผอมเร็ว
อืม
ตอนนั้นเนี่ยสังเกตได้ตามห้างสรรพสินค้าทุกห้างจะมีสถาบันที่เป็นเหมือนกับคลินิกก็เริ่มจากการทานยา
อืม
ลักษณะการให้ยาเนี่ยเขาจะให้ยาเป็นชุดๆ จะมี A B C เราจะเริ่มทุนด้วย basic ก่อน
โทษไอ้ที่บอกว่าเป็น basic แล้วก็ A B C เนี่ยคือมันเป็นการไล่ระดับ
ไล่ระดับความแรงของยา
คือหมอเขาจะจัดให้
หมอเขาจะจัดให้
A B C
โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ยาต่อ
สอง
1 โดส
คือหมายความว่า2สัปดาห์แรก basic
ใช่
2สัปดาห์ถัดมาเป็น A
เริ่มเป็น A
แล้วก็ B C โหตายแล้ว
B C มันก็ผอมลง
อืม
ผอมลงไวมาก ไวจริง
เมื่อกี้เราพูดกันอยู่ที่ว่าอยู่ที่ 55คราวนี้
ๆ 55 ทีนี้เนี่ย 50 จาก 55 เนี่ย มันก็ลงมาเรื่อยๆ พอเป็น 50 5 48 46 จนมาหยุดที่
เออ
45 กิโล
อีก10โล
อีก 10 กิโลค่ะ
อีก10โล
แต่ว่าระยะเวลาคือ 1 ปีนะคะเพิ่งกินยาอยู่อย่างนั้นเป็นปี
ครับผม อืม
เรานักศึกษานะ
ครับ
ก็จะมีช่วงที่แบบอ้าวพอแล้ว เงินหมดแล้วด้วย
อืม เออเออ
พอเสร็จปุ๊บก็ หยุด
ครับ
หยุดน้ำหนักก็จะดีด โยโย่อะค่ะ ทุกครั้งที่ไปหาเนี่ย มันจะอยู่ได้สักประมาณ 3-4 เดือน
แล้วพอเลย3-4เดือนปุ๊บ
ถูกต้อง ขยับขึ้นมา 3 กิโล แล้วเราก็ไปกินยาอีกให้มันลง แต่ตอนนั้นเราก็ภูมิใจว่าเราถ่ายรูปสวย
เออเออเออ
เราผอม เราใส่เสื้อผ้า เราใส่เสื้อไซส์ S ได้
ครับ
ดีใจ มันเริ่มมีอาการที่เราเริ่มหน้าโทรม
อืม อืม
หน้าเราจะผอมตอบโทรม
อืม
ตาจะลอย หรือว่าสมองเราจะช้าลง หรือการถูกต้อง
เบลอ
การควบคุมอารมณ์แย่ลง
อืม
หงุดหงิดง่ายค่ะ
อารมณ์เสียง่ายเออ
ถูกต้อง มีล้มในห้องน้ำ หน้ามืดเพราะความดันต่ำ เพราะว่าจากนั่งขึ้นมายืนปุ๊บความดันเราต่ำเรา
เบลอขึ้นมาแล้วก็ร่วงเลยปุ๊บโอ้โห
ใช่ถูกต้อง จะหิวน้ำมาก alert นอนไม่หลับ ปากจะแห้ง ตาจะขวาง
ครับผมเออ
<laughs> เริ่มน่ากลัวอารมณ์เสียหงุดหงิด
อารมณ์เสียหงุดหงิดนู่นนี่อาการนี้เนี่ยมันเริ่มตอนที่เรากินยา ตั้งแต่ basic เลยหรือเปล่าหรือว่ามันมามีผลตอนที่เริ่มโยโย่เริ่มอะไรอย่างงี้แล้ว
มันมีผลตอนที่เราเริ่ม take ยาที่แรงขึ้น
ไล่ระดับ A B C เนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันมีส่วนจริงๆโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ายาพวกนี้มันจะไปทำให้เราอะทานน้อยทานได้แค่นิดเดียวก็อิ่มแล้วอะเฮ้ยเริ่มล้มเริ่มอะไรมากขึ้นเราก็หยุดยาละ
ครับผม
ประจวบกับที่เราไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย
ครับผม
เราไม่สามารถหาซื้อยาได้
อ๋อที่นั่นก็ไม่มียาอยู่แล้วแหละ
ถูกต้องถ้าคนอยู่ต่างประเทศจะรู้ว่าเราจะเดินเยอะแล้วเราก็จะทานผักผลไม้มีทางเลือกมากขึ้นจะเลือกทานแต่ของที่เราทำกับข้าวเองอย่างนี้นะคะกลับมาเนี่ยคือตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยน้ำหนักมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ
อืม อืม ครับผม อืม
มันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก50ไม่เกิน54
ครับ
จาก45นะคะ ทีนี้มาเริ่มชีวิตจริงๆละในเมืองไทยนะคะก็เป็นพนักงานเงินเดือนเที่ยงมาก็จะมีอาหารตามสั่ง
ครับผม ครับผม
นะคะหรือว่าอย่างพึ่งเนี่ยทำงานเป็นกะ
ครับผม
นะคะช่วงเย็นบริษัทจะเลี้ยงดีมาก
เออไม่ต้องเดินเออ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 
ออฟฟิศดี ไม่ต้องเดิน โทรสั่ง Delivery เอาละกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นเป็นประมาณสัก2ปีมั้งคะ
อาอาอา อืม
เกือบ2ปีน้ำหนักจาก54นะคะที่เริ่มต้นกลับขึ้นมาเป็น68
ครับ ฮะขึ้นมาเป็น68 ในระยะเวลา2ปี
ถูกต้อง 2ปีค่ะ
คือถ้าสังเกตก็จากพฤติกรรมการกิน
ถูกต้องล้วนๆใช่เลย
การใช้ชีวิตอะไรต่างๆเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงมากก็เลยเด้งขึ้นมาขนาดนั้นโอ้โฮ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวไป
อืม
นะคะจน แล้วตอนนั้นคือแฟนเขาก็ไม่สนใจไงฮะเนี่ยตัวดีเลยนะตัวดีเลยนะคะ
ครับเออ อาๆๆๆโอเค อืมๆๆ
คนที่รักเนี่ยบางทีเขาจะบอกเราว่าก็อ้วนก็รักแหละ
อื
ไม่เป็นไรหรอก
มๆๆ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆตัวเราเองเราต้องรักตัวเราเองด้วยนะ
เออ ครับผม
คะครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พึ่งลดเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้พ่อที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องน้ำหนักเลยวันหนึ่งเขามาเจอเราที่กรุงเทพเขาขึ้นมาหาเราที่กรุงเทพเขาก็พูดเจ๊พึ่ง ไม่ไหวแล้วนะเจ๊พึ่งปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากแล้วนะแฟนที่คบอยู่เดี๋ยวเขาทิ้งไปแล้วแกจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆๆๆ
มันเจ็บที่หัวใจ <laughs> มันเหมือนผู้ชายทั้งโลกจะมาว่าฉันอ้วนฉันไม่มายนะแต่นี่พ่อฉัน
<laughs> เออ เออแต่พ่อฉัน เออ
<laughs> งั้นลดดีกว่า
ครับผม
พึ่งเหมือนคนอ้วนทั่วไปที่มักจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองแล้วก็มักเลือกทางที่สบายกว่าเสมอ
อืม อาโอเค
นะคะใช้สถาบันลดน้ำหนัก
หรือสถาบันความงามอะไรต่างๆอืม
ถูกต้องตึง
ครับผม
คือจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเพิ่งตั้งใจว่าเพิ่งจะไปฟิตเนส
อืม
จะไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับฟิตเนส
อืมๆ
แต่ว่าพอดีมีสถาบันซุ้มสถาบันลดน้ำหนักอยู่ใกล้ๆกันเขาก็ดึงมือ
ๆอยู่ใกล้ๆกันน่ะเอออืม เขามักจะอยู่ใกล้ๆกันนะพวกเนี้ยเออ <chuckles> เขาอยู่กันเป็นแบบเหมือนสังคมเดียวกันเลยเออ
ถูกต้องค่ะเขาจะอยู่ใกล้ๆกัน ใช่ระวังนะคะสาวๆ
<laughs>
เขาเริ่มพาเราเข้าไปคุยแล้วก็พาเราเข้าไปเดินในสถาบันลดน้ำหนักของเขา
อืม อืม อืม
ก็เลยเสียเงินไปประมาณหนึ่ง
อืม
นะเสียเงินไปประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งนี่ประมาณเท่าไร
ประมาณสักหลายหมื่นค่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะมีความรู้สึกนี้เสียดขึ้นมานะคือผมเป็นนะคือเฮ้ย ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่แพงขนาดนี้หรอก
ถูกต้อง
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เฮ้ยมันเป็นสถาบันที่แบบมีทั่วโลกว่ะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องลดน้ำหนัก
อืม อืม
ผอมได้สวย
อืม
เหมือนพรีเซนเตอร์แรกเริ่มเลยก็จะมีการชั่งน้ำหนัก
แล้ววัดมวลอะไรต่างๆอืม
ดูสวยว่ามวลไขมันอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนั้นน้ำหนักที่เราได้จากที่สถาบันลดน้ำหนักเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก68ก็จะมีไอ้พวกเครื่องดูดสุญญากาศอะค่ะ
อืมอืมอืม
ดูดไปตามร่างกายทำให้ไขมันแตกตัว
แล้วมันก็จะสลายอะไรอย่างงี้อืมเดี๋ยวออกมาการขับถ่ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเองแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะสลายออกไป อะไรใช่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 จะมีเครื่องประเภทช็อตไฟฟ้า
เออแบบกระชับกล้ามเนื้ออะไรของเขาเออ
กระชับกล้ามเนื้อ นอนไปแล้วพวกนี้จะตัดเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะตัดเป็นเครื่องค่ะตัดเป็นเครื่องตัดเป็นเครื่อง
ครับครับ อืม อืมอืมอืม
ไอคอร์สที่เราเห็นตั้งแต่ครั้งแรก10ครั้ง 20ครั้งเนี่ยมันสามารถหมดได้ภายในเวลาแค่
อืม อืม
2-3 อาทิตย์ถ้าเราเข้าทุกวัน
อืม เออ
ผลที่ได้หลังจากที่เราใช้บริการนะคะ
อืม อืมเฮ้ยโหเสียไปขนาดนี้
เสียไปขนาดนี้
กิโล
1กิโล1 กิโล1 กิโลค่ะ
หนึ่งกิโล ในระยะเวลา
ประมาณ2เดือน
ฮะ2 เดือนหนึ่งกิโล
ครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายไปสัปดาห์หนึ่ง 3ครั้งครั้งหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง
สัปดาห์หนึ่ง เสียเวลาไปเยอะมากแต่ลงไปหนึ่งกิโล
ใช่ค่ะ 1 กิโลเพราะอะไรเพราะเรายังทานเหมือนเดิมใช้ชีวิตปกติแค่เราเข้าไปนอนให้เขานวดเริ่มรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียมันเหมือนขัดแย้งในตัวคือพึ่งเองพึ่งจะขัดแย้งทุกครั้งที่พึ่งไปทำครั้งแรกเลยที่เขาพูดเขาจะบอกว่ามาทำคอร์สเนี้ยห้ามออกกำลังกาย
อืม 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 อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อจะแข็งแล้วมันจะลดยากมันแปลก
มันดูขัดขัดกับ
มันดูขัดเราจะรู้สึกว่า
เออมันมีกล้ามเนื้อมันน่าจะช่วย burn ไม่ใช่เหรอวะหรือว่าเอ๊ะมันเออ
มีกล้ามเนื้อมันคือกล้ามเนื้อชัดไขมันมันหายไปสิ
เขารู้ไหมฮะว่าน้ำหนักเราลงไปแค่โลเดียวอะ
เขาไม่รู้เพราะว่าเซลล์เขาจะไม่สนใจ
อ๋อขายเสร็จก็จบไปก็มาทำไอ้นี่อย่างเงี้ย
ถูกต้อง มาทำทรีทเมนต์ไปวันวันหนึ่งเราจะเจอแค่
เออ
therapist
อืม
มันจะเป็นไปได้หรอ
ครับ
ที่มันจะไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราวางไว้
อืมเราต้องเสียเงินเท่าไหร่ <chuckles> เออครับผม
เราต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่อันนี้ดีกว่าประเด็นนี้เราก็เลยไปฟิตเนส
อืม อืม
เขาไปออก4วันต่อสัปดาห์
วันละกี่ชั่วโมง
วันละ2 ชั่วโมง
วันละ 2 ชั่วโมงโอ้โห
ค่ะ คือเริ่มแรกเลยคือเราวิ่งไม่ได้
ครับ
เพราะเราอ้วนเพราะเวลาวิ่งแล้วเราหายใจไม่ออกแต่เราจะใช้วิธีการเดินเดินเร็วสลับวิ่ง2เดือนมั้งคะก็เริ่มจ้างเทรนเนอร์ใช้เทรนเนอร์อยู่ประมาณเกือบ2ปีค่ะเรารู้สึกว่าทุกวันที่เราไปเจอเขาเนี่ยเราก็ได้ออกกำลังกายแล้วเราก็ได้เรียนรู
อ๋อ อืม อืม ที่มีเทรนเนอร์ อืมอืมอืมอื้ม
โฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายที่ทำให้เราเหมือนรู้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง
อืม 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 อืมอืม
คือณตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เทรนเนอร์แล้วนะคะ
คือไม่ต้องใช้เทรนเนอร์แล้วแหละสบายแล้วฉันรู้ว่าต้องใช้เครื่องอะไรยังไงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใช้เทรนเนอร์แล้วสบายแล้ว ใช่ใช่ทุกอย่างจะรู้และพร้อมที่จะแนะนำคนอื่น
อืม
อย่างเทรนเนอร์เนี่ยข้อดีก็คือเขาจะเช็คน้ำหนักเรา
ครับ
ทุกๆ2อาทิตย์
ซึ่งต่างกับสถาบันความงามคือ
ถูกต้อง อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ใครใช้เทรนเนอร์นะคะแต่ว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งดีกว่านะคะเทรนเนอร์ไม่ได้มีผลกับการลดน้ำหนักของเรานะ
เป็นเอออ่าฮะ อืม อืม อืม
แต่มีผลกับการให้ความรู้
อืมอืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแนะนำแล้วจะลงนะคะมันขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละคนด้วย
อืม อ๋อโอเค
ว่าเก็บสะสมไขมันไว้ตรงไหน
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นมาตรฐานนี้ใช้ไม่ได้กับทุกคน
นะคะ ถูกต้อง
โอเคครับผม
ค่ะเพราะว่าอย่างบางคนจะบอกว่าเทรนเนอร์บอกว่าลดได้เฉพาะส่วน
อืม
จริงๆ ร่างกายเราไม่ได้ลดเฉพาะส่วนได้นะอย่างคุณเกิดมาขาใหญ่มันก็ไม่สามารถที่จะลดให้ขาเล็กลงได้
อืมอืม อืมอืม
มันต้องทุกอย่างลงแล้วก็เหลือแหล่งเก็บไขมันสุดท้ายของเราใช่ไหมคะเรา burn ออกไปเราถึงจะดูเล็กลง
อืมอืมอืมใช่ ครับผมอืมผ่านพ้นประสบการณ์ลดน้ำหนักแล้วไปออกกำลังกายอยู่อย่างนั้นเนี่ยน้ำหนักมันลงมาไหม
นั่นแหละค่ะ เราออกกำลังกายหนักเนี่ยแต่เราทานเหมือนเดิมนะ
อืม
ออกกำลังกายหนักปุ๊บเหนื่อย
กินเออกิน
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกลับบ้านกิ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 น
เออเออเออ
จาก 67 ลงมาเหลือ
เออ
64 แล้วก็ drop drop เป็นปีเลยค่ะ
อืมอืม
ก็อยู่อย่างนั้นค่ะ ถึงจะเล่นหนัก ถึงจะอะไรก็อยู่อย่างนั้นเป็นปี
อืม
เห็นว่าน้ำหนักมันคงตัวละ
อืม
มันไม่ลงละ เราจะทำยังไงดี ก็คิดอีก แล้วก็ไปเจอหลาย ๆ คน hang out กับหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าไอ้เนี่ย low carb สิ low carbohydrate
อ๋อ โอเค
เขาบอกว่ากินได้ทุกอย่างในโลกยกเว้นแป้งกับน้ำตาล
เออ
แล้วก็ไปเจอวิดีโอหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการลดน้ำหนัก
อืม
เขาก็ให้วิธีการรับประทานอาหาร
อืม
แล้วก็ให้วิธีการคำนวณสูตรการหาค่า
อืม
BMR
อืม
BMR ก็คือไอ้เจ้าตัวค่าที่เรา burn
อืมอืมอืม
burn แคลอรี่ในแต่ละวัน
ครับอืม
นะคะว่าเราใช้พลังงานเท่าไหร่
อืม
เริ่มจากต้นปีนี้ที่ผ่านมานะคะปี 2012 เริ่มคุมอาหารมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ ครับผม
แล้วก็จะเป็นผักผลไม้ เป็นแกงจืด เป็นกับ เป็นอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่จะไม่ทานแป้งในมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น อาจจะมีกาแฟบ้างในช่วงเช้าแต่ว่าอย่างกาแฟของพึ่งจะเป็นกาแฟที่พึ่งทำเอง
อือฮึ
พึ่งจะใช้นม 0%
อาโอเค
ค่ะ นม 0%กับไอ้เจ้าน้ำตาลเทียมอะค่ะก็จะใช้ตัวนั้นเติมให้นิดนึงให้มัน
อานิดหน่อยเติมเข้าไปนิดหนึ่งอืมให้มีรสชาตินิดหนึ่ง <laughs> ฉันหักดิบไม่ได้เออ
นิดนึง ดิฉันไม่สามารถกินกาแฟขมๆได้ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามกราจนถึงณวันนี้เนี่ยเพิ่งลงจาก 63 กิโล
อืม
จนมาเหลือ 58 คือมันเห็นผลจนทุกคนทัก
เออ
เพราะตอนแรกเราไม่ได้บอกใครว่าเราทานแค่นี้
อืม อืมอืม
เราก็ค่อยเปลี่ยนของเราไป
อืม
ช้อปปิ้งเองเริ่มทำกับข้าวเองนะคะ
ครับผม อืม
เริ่มแชร์เมนูที่เราคิดเอง
อืมอือฮึ
บน Facebook ของเรา
ครับผม
ไปแชร์ให้เพื่อนดูเพื่อนก็เริ่มบอกว่า
อืม
เฮ้ย เนี่ย you ทำเพจสิ
อืมอืม
จะได้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ
ครับผม
แล้วก็ได้เหมือนแบบเพื่อนๆคนอื่นจะได้มีกำลังใจ
อืม
ที่จะลดน้ำหนักไปกับเราหรือว่าอยากจะ
ครับ
fit and firm ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เริ่มจากการแชร์อย่างเช่น พวกเมนูอาหาร
อืม
ที่เราทำเอง
ครับ
คือเน้นอย่างพึ่งเนี่ยพึ่งจะเน้นเรื่องว่าถ้าคุณมีเวลานะ
อืม
คุณทำอาหารเองเถอะเพราะว่าตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ซอสที่ราคาถูกลงมาหน่อยเพื่อที่จะ
อืม ครับ
save ต้นทุน หรือน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่เอามากรอง
อืม อ
ที่เป็นืถุงๆอะค่ะที่ไม่ใช่น้ำมันขวดเนี่ย
ม ครับผม ครับ
พวกนี้เนี่ยจะมีไขมันแทรกสูงนะไขมันทราน
อืมครับผมอืม
ซอสก็จะมีน้ำตาลมีแป้งอยู่
อืมอืม
พอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำอาหารเองได้เนี่ย
ครับผม เราเลือกได้
เราเลือกได้ว่าเราจะใช้ของดีขนาดไหน
เออ เออๆๆอะฮะ
นะคะอย่างความเชื่อที่บอกว่าออกกำลังกายแล้วผอมเงี้ย
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยการออกกำลังกายมันไม่ใช่ทั้งหมดของการลดน้ำหนักนะคะ
อืม อืม
การออกกำลังกายมันเป็นแค่ 30%เอง
ครับผม
เพราะว่าโดยมากเนี่ย 60-70%เนี่ยมันจะ burn ในระหว่างวัน
ครับ
ที่เรา ทำนู่นทำนี่ดังนั้นเนี่ยการคุมอาหารถึงเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม ครับผม
เขาถึงบอกว่าการไดเอทที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องคุมในครัวไม่ใช่ในจิมนะคะ
อืม
ต้องเข้าใจตรงนี้
โอเค บางคนก็อยากรีบก็กินยา
อืม ค่ะ
บางคน รีบยอมเสียตังค์บางคน ลองวิธีอาจคุมอาหารแต่ว่าไม่ทันใจอะไรเงี้ยมีคำแนะนำกับคนเหล่านี้หน่อยไหมแบบ
เพิ่งจะบอกว่าทุกอย่างในโลกต้องใช้เวลานะคะ
เออ อืม
คือบางทีเนี่ยมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงวัดใจค่ะ
ครับผม
มันจะลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วหยุด
อืม
เพื่อที่จะวัดใจแล้วว่าเราจะไปต่อหรือเปล่า โดยมากจะอยู่ที่ประมาณสักลดลงมาได้1เดือน
อืม
ช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มช้าละ ถึงบอกว่าทุกคนอย่าใจร้อนนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าพยายามเนี่ยทำให้มันกลายเป็นชีวิตเรา แล้วก็มีความสุขกับมัน
อืม
มันจะลงอีกค่ะ ยังไงก็ลง
อืม ครับผม
เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตเราอะค่ะ
อืมอืม
ถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักเพื่อช่วงเวลาสั้นๆ มันหมายถึงคุณแค่ทำให้มันถึงเป้าหมายอะ
อืม
แล้วมันหยุด แต่จริงๆการลดน้ำหนักเนี่ยมันคือการเปลี่ยนชีวิตไปทั้งชีวิต
อืม อืม
คุณรับประทานอาหารแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างที่คุณจรบอกกระเพาะมันจะเล็ก
อืม
จริงๆมันไม่ได้เล็กนะมันเป็นความรู้สึกเรา
อืม ความเคยชิน
ใช่ มันเป็นความเคยชินที่เราแบบกินแค่นี้อิ่มแล้ว
ใช่ อืม
หรือมันเป็นความเคยชินที่ทุกครั้งที่เราจะหยิบอะไรขึ้นมากิน
อืม
เราต้องดูไอ้ฉลาก ดูปริมาณแคลอรี่เท่าไหร่อะไรยังไงใช่
ปริมาณแคลอรี่น้ำตาลอะไรเท่าไหร่อาๆใช่ๆ
ฝากน้องๆนะคะว่าบางทีเนี่ยไอ้การที่เราจะผอมเร็วผอมอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่มันจะกลับมาอ้วนเร็วเหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
อืม
ค่อยๆใช้เวลากับมันค่อยๆเปลี่ยน บางทีเนี่ยเราทานมาตลอดทั้งชีวิต
อือฮึ
เราเป็นคนอ้วนเรามีนิสัยแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆเปลี่ยนอ่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่จะแบบหักดิบปุ๊บ
อืม
ไม่กิน
อืม
พอ หิวหิวทำยังไงอยากผอมต้องไม่กินเงี้ย
อืม อืม
มันเสียสุขภาพจิตอะค่ะ
ครับผม
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆปรับมีความสุขกับมันค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า จริงๆการลดน้ำหนักไม่ได้ยากเลย
อืม
ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ทรมาน
ครับผมเออ